ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวเบญจวรรณนิตภักตี ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองปรือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด ภาระงานสอน ชั้นอนุบาลปีที่ สามทับสาม ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่ หนึ่ง งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ดำเนินการตรวจสอบทบทวนหลักสูตรสถานศึกษา ระดับปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการวิเคราะห์และปรับปรุงหลักสูตร โดยมีเป้าหมายให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และการเปลี่ยนแปลงของสังคมยุคปัจจุบัน หลักสูตรใหม่เน้นการพัฒนาการรอบด้านของนักเรียน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เชื่อมโยงกับบริบทท้องถิ่น และการใช้สื่อที่เหมาะสม ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง และพัฒนาทักษะได้อย่างเหมาะสมกับวัย หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ได้จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม และการเรียนรู้แบบลงมือทำ เพื่อพัฒนานักเรียนทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม จิตใจ และสติปัญญา กิจกรรมเช่น การเล่านิทาน การวาดภาพ การเล่นกลางแจ้ง การทดลองง่ายๆ และการเคลื่อนไหวตามจังหวะ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัย หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ปฐมวัย มุ่งพัฒนานักเรียนอย่างรอบด้าน ผ่านการเรียนรู้จากการเล่น และประสบการณ์ตรง โดยบูรณาการกิจกรรมหลักได้แก่ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ และกิจกรรมเสรี กิจกรรมทั้งหมดถูกออกแบบให้สอดคล้องกับพัฒนาการของนักเรียนแต่ละช่วงวัย และบริบทของสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะพื้นฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ และเติบโตอย่างสมดุลตามหลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ดำเนินการออกแบบและผลิตสื่อที่เหมาะสมกับวัย และบริบทของสถานศึกษา มีการใช้สื่อดิจิทัล และการใช้แหล่งเรียนรู้จริง ร่วมกับแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ จากนั้นนำไปทดลองใช้ ประเมินผล และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ และพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียน การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มุ่งเน้นการติดตามพัฒนาการของนักเรียนทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยใช้วิธีการสังเกต บันทึกพฤติกรรม การสนทนาและชิ้นงานของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง การประเมินมีลักษณะตามสภาพจริง และสอดคล้องกับกิจกรรมที่จัดขึ้น ผลที่ได้ถูกนำมาวิเคราะห์ เพื่อติดตามความก้าวหน้า วางแผนส่งเสริมพัฒนา และปรับปรุงการจัดประสบการณ์ให้เหมาะสมกับศักยภาพของนักเรียนแต่ละคน หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ ดำเนินการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ โดยการสังเกตและบันทึกพัฒนาการของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับการเก็บข้อมูลจากชิ้นงานและพฤติกรรมการเรียนรู้ เพื่อนำมาวิเคราะห์หาปัญหาและความต้องการเฉพาะบุคคล แล้วสังเคราะห์แนวทางในการปรับกิจกรรม วิธีการสอน และสื่อการเรียนรู้ให้เหมาะสม กระบวนการนี้ช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุด และพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนให้สอดคล้องกับศักยภาพแต่ละคน หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการจัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่ปลอดภัย อบอุ่น และเอื้อต่อการเรียนรู้ ผ่านการจัดสภาพห้องเรียนให้สะอาด เป็นระเบียบ มีมุมกิจกรรมที่หลากหลาย และวัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับวัย รวมทั้งสร้างความสัมพันธ์เชิงบวก เพื่อให้นักเรียนเกิดความมั่นใจ สนุกกับการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพได้เต็มที่ หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของนักเรียน ได้อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของนักเรียน โดยเป็นแบบอย่างที่เหมาะสม จัดกิจกรรมเสริมสร้างวินัย ความรับผิดชอบ การช่วยเหลือแบ่งปัน และการทำงานร่วมกับผู้อื่น ควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และการเรียนรู้วัฒนธรรมไทย ผ่านนิทาน เพลง เกม และกิจกรรมประเพณี เพื่อให้นักเรียนซึมซับคุณค่าทางสังคม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์ประกอบที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ดำเนินการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน โดยเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน พัฒนาและพฤติกรรมของนักเรียน ผ่านการสังเกต บันทึกพัฒนาและผลงานชิ้นงาน นำข้อมูลมาจัดระบบเป็นแฟ้มสะสมงานหรือฐานข้อมูล เพื่อใช้วิเคราะห์ ติดตามความก้าวหน้า และวางแผนพัฒนาการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับศักยภาพของนักเรียนแต่ละคน สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐานและพัฒนา สังเกตพฤติกรรม คัดกรองและติดตามนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ หรือมีปัญหา พร้อมทั้งประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ความช่วยเหลือ ส่งเสริม และพัฒนานักเรียนอย่างเหมาะสมตามศักยภาพของนักเรียน สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา ได้มีการประสานงานและร่วมมือกันในการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ตัวอย่างเช่น การเข้าร่วมกิจกรรมการอบรมวิชาการ และการประชุมร่วมกับคณะครู เพื่อพัฒนาหลักสูตรและวิธีการสอนให้ทันสมัย และเหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียน รวมทั้งการจัดทำโครงการเสริมสร้างการเรียนรู้ เช่น กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมวันภาษาไทย สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ ดำเนินการประชุมผู้ปกครองเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับพัฒนาการของนักเรียน และร่วมกันวางแนวทางการสนับสนุนการเรียนรู้ที่บ้าน นอกจากนี้ยังสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เช่น องค์กรการศึกษา หน่วยงานสาธารณสุข และชุมชนท้องถิ่น เพื่อจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เช่น การเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่น การดูแลสุขภาพเบื้องต้น องค์ประกอบที่ สาม การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ได้ดำเนินการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา ตัวอย่างเช่น การเข้าร่วมอบรมคอร์สออนไลน์เพื่อพัฒนาทักษะการใช้ เอ ไอ ในการจัดทำสื่อ จัดทำกิจกรรมการเรียนรู้ และการศึกษาผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือ และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่สามารถนำมาใช้ในห้องเรียน สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนครู การร่วมแชร์ประสบการณ์การสอนผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ซึ่งช่วยให้สามารถแลกเปลี่ยนแนวคิดและวิธีการที่มีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ ได้แบ่งปันเทคนิคใหม่ๆ ในการใช้สื่อการสอนดิจิทัล และการประยุกต์ใช้เครื่องมือออนไลน์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังมีการร่วมพูดคุยในกลุ่มวิชาชีพครู เกี่ยวกับวิธีการประเมินผลการเรียนรู้ และการปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง นำเทคโนโลยีและทักษะใหม่ที่ได้รับจากการอบรม มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้เครื่องมือดิจิทัลและสื่อออนไลน์สร้างสื่อที่เหมาะสมกับวัย เช่น ภาพเคลื่อนไหว เพลง นิทาน และเกมการศึกษา เพื่อกระตุ้นความสนใจและเสริมทักษะพื้นฐานของนักเรียน กิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้การเรียนรู้มีความยืดหยุ่น หลากหลาย และสอดคล้องกับพัฒนาการ ทั้งยังสะท้อนกลับไปปรับปรุงวิธีการจัดการเรียนรู้ และการประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่องการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านเกมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะการรู้ค่าจำนวน หนึ่งถึงยี่สิบ ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สามทับสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สามทับสาม พบว่านักเรียนหลายคนยังมีปัญหาในการรู้ค่าจำนวน หนึ่งถึงยี่สิบ เช่น นับต่อเนื่องไม่ครบ สับสนลำดับตัวเลข หรือจับคู่จำนวนกับสัญลักษณ์ตัวเลขไม่ถูกต้อง วิธีการเรียนการสอนที่ใช้แบบท่องจำ และทำแบบฝึกหัดเพียงอย่างเดียว ทำให้นักเรียนบางส่วนเบื่อหน่าย ขาดแรงจูงใจและไม่กล้าแสดงออก ส่งผลให้การเรียนรู้ไม่บรรลุผลตามที่ตั้งไว้
วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง วิเคราะห์ผู้เรียน สำรวจข้อมูลพื้นฐานและพัฒนาการของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สามทับสาม เพื่อระบุปัญหาและความต้องการจำเป็นเฉพาะด้าน ในการรู้ค่าจำนวน หนึ่งถึงยี่สิบ สอง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบแผนการสอนที่บูรณาการกิจกรรม Active Learning ผ่านเกมการศึกษา เช่น เกมจับคู่ตัวเลขกับจำนวนสิ่งของ เกมบันไดงูตัวเลข และกิจกรรมใช้สื่อจริง เช่น บล็อกไม้ หรือเม็ดลูกปัด เพื่อให้สอดคล้องกับพัฒนาการของผู้เรียน สาม วางแผน ออกแบบ ทดลองใช้กิจกรรม และสะท้อนผลการสอน เพื่อนำไปปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สี่ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ดำเนินการตามแผนการสอน โดยจัดบรรยากาศที่สนุกสนาน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีส่วนร่วม ฝึกการนับ การเปรียบเทียบ และการเชื่อมโยงค่าของตัวเลข กับสิ่งรอบตัว ผ่านการเล่นเกม และการใช้สื่อจริง ห้า ติดตามและประเมินผล ใช้แบบสังเกต บันทึกพฤติกรรม แบบทดสอบก่อนหลังเรียน วิดีโอการจัดกิจกรรมเกมบิงโกตัวเลข ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนอนุบาลปีที่ สามทับสาม จำนวน สามสิบ คน ที่ได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านเกมการศึกษา มีคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โดยคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ สิบสองจุดสี่สาม และหลังเรียนเท่ากับ สิบเจ็ เจ็ดจุดแปดเจ็ด แสดงให้เห็นว่ากิจกรรมที่ออกแบบสามารถพัฒนาทักษะการรู้ค่าจำนวน หนึ่งถึงยี่สิบ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาการเรียนรู้เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบสามจุดแปด ซึ่งบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ เชิงคุณภาพ นักเรียนอนุบาลปีที่สามทับสามมีความสนใจในการเรียนรู้มากขึ้น กล้าแสดงออก เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างตัวเลขกับจำนวน และมีพฤติกรรมการเรียนรู้ที่ดีขึ้น เช่น การทำงานร่วมกัน และการตอบสนองต่อกิจกรรมอย่างกระตือรือร้น ขอขอบคุณค่ะ